แม่บีซื้ออะไรมาครับเนี่ย
ซื้อหวีครับห
ฮะ หวีอะไรอะ
วีแบตเตอรี่ ไว้แบบว่าจัดทรงผมอ่ะ
คือหวีแล้วทำให้มันผมตรงเหรอ
ใช่แล้วแต่เราจะทำให้มันตรงหรือให้มันงุ้มปลายก็ได้
มันปล่อยความร้อนเหรอ
ปล่อยความร้อน
อ่ะมาแกะดูซิเป็นไง
เขาบอกว่ามันมีประจุไอออนลบด้วยมันไม่ทำลายผม
เดี๋ยวทดลองใช้เลย นี่ไม่มีสปอนเซอร์นะครับเราซื้อเองนะครับ no sponsor
ซื้อมาเอง นี่
ไหนรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนครับขอดูหน่อย
สวยไหมสวยนะ
อ๋อเป็นหวีเป็นหวี
ชาร์จแบต
ชาร์จแบตนี่
มีอะไร มีกิฟ
ที่ชาร์จเป็นไทซี
มาให้ด้วย
กิฟนี่ผม สายเราต้องเอาหัวชาร์จ่
นี เขามี
มีหัวป่ะ
อันนี้เป็นแท่นวาง หัวน่าจะต้องหาเอา นี่เขาแบบ
เสียบเขาอันนี้
แล้วก็ตั้งชาร์จไง
หัวไม่มีแถมนะครับเราต้องหาหัวเองน่าจะมีแบตอยู่หน่อยแหละมาลองใช้กันเปิดเครื่องยังไงเอ่ย
ใช่ต้องไปหา
ขอใช้สำหรับน้องบีมได้ไหม
นี่ กดตัวนี้
กดค้างหรือกดทีเดียว
น่าจะกดค้าง
ทำผมหยิกให้น้องบีมหน่อย
นี่ไง
นี่เขาก็จะมี ขีดแบตอุ้ยเหลือ2ขีดแล้วแป๊บเดียวอันนี้น่าจะความร้อนเบาเนี่ย
ใช่
เริ่มร้อนปะร้อนเหรอ
เนี่ยร้อนแล้วเนี่ย
หวีบีมที่หวีบีมลองหวีผมบีมหน่อยเนี่ยผมบีมยุ่งมากดูดีว่าผมบีมจะตรงปะ
เขา ให้แบบผมยาวๆอย่างนี้
อุ้ยผมสั้นก็ได้
เนี่ย
อ๋อทำอย่างเงี้ย
ใช่หวี
ร้อนปะบีมจับผมแม่ดิร้อนไหม
เริ่มร้อนแล้ว
ไม่ใช่อย่าจับตรงหวีดิจับตรงผม อุ้ยเหมือนไดเลย
ร้อน
เนี่ย
เนี่ยหวีไปตรงเลยอะ
เนี่ย
แล้วทำผมหยิกได้ไหม
ทำไม่ได้มันต้องม้วนบีมต้องผมยาวๆ
ใช่ แบบบางทีแบบปลายผมทำมันแบบ
คล้ายๆไดนี่คล้ายๆที่หนีบผมนี่แหละแต่อันเนี้ยไม่มีสายเป็นแบตเตอรี่
เป็นหวี แบบ
เดี๋ยวให้แม่บีทำกันความร้อนหยุดวิ่งยัง
หยุดแล้ว
หยุดที่ละ160 องศาเหรอ โอ้
น่าจะปรับความร้อนได้นี่ไงกดเพิ่มเห็นปะ
อ๋อเอาร้อนพอดีพอดีเดี๋ยวควันขึ้น
อ๋อร้อนได้ถึง200
เหรอ เขาแถมหวีมาให้ด้วยอีกอันหนึ่ง นี่การใช้งานประมาณนี้เห็นไหม ผมตรงงุ้มเข้า
เนี่ย <laughs>
ได้ โอ้เดี๋ยวนี้
จะงงเข้า
เทคโนโลยีทันสมัยครับ
อ่า